รูมสเปรย์สามกลิ่นจาก Voice ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ขวดเรียบหรู นำเข้าจากอังกฤษ You are enough รูมสเปรย์เพื่อความผ่อนคลาย เหมือนอยู่ในสปา You are love กลิ่นกุหลาบแห่งความรัก You are not alone ให้ความรู้สึกโปร่งสบาย คลายความเครียด คุณไม่ได้อยู่ลำพัง เพราะเราจะเป็นพลังที่คอยสนับสนุนคุณ ราคาขวดละ หกร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษ สาม ขวด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice t v dot co dot th
ถุงเท้า Your Voice Matters เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ใครใส่ก็เท่ ใส่ทำงานก็เท่ ใส่เดินเล่นก็เท่ เนื้อผ้าหนานุ่ม ระบายอากาศดี มีความยืดหยุ่น สองสี ขาว ดำ คู่ละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหนึ่งสี่ หรือผ่านเว็บไซต์ voice t v dot shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน Voice Dishwashing Liquid กลิ่นกุหลาบเจเรเนียม สูตรธรรมชาติ อ่อนโยนต่อผิวหนัง ล้างออกง่าย ไร้สารตกค้าง มาตรฐาน Eco Certificate จากฝรั่งเศส ใช้ล้างผลิตภัณฑ์สำหรับทารกหรือเด็กได้ ขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop dot voice t v dot co dot th
Your Daily Dose Smart Bottle Recover all your energy กระบอกน้ำสแตนเลสสองชั้นอย่างดี ขนาดบรรจุ ห้าร้อย มิลลิลิตร รักษาอุณหภูมิได้นาน ชิ้นละ สามร้อยสามสิบ บาท กระบอกน้ำแบบ smart ที่ชาร์จพลังให้คุณได้ตลอดทั้งวัน สนใจสั่งซื้อสินค้าได้แล้ววันนี้ที่ Voice Plaza shop voice t v co th
น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์น้ำพริกตาแดงๆ อร่อยแรงพรีเมียม หอมปลากุเลาเน้นๆ น้ำพริกตาแดงที่แท้ น้ำพริกตาแดงที่ถูกต้อง ถึงเครื่องครบรสแซ่บสุดๆ น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์กระปุกละ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท สั่งซื้อความแซ่บได้ที่ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสี่ แปดหนึ่งหนึ่งสี่ หรือผ่านเว็บไซต์ วอยซ์ทีวี ดอท ช็อป ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือน้ำพริกตาแดงแม่เจ้า Voice นะครับข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งจานนะฮะเอาน้ำพริกไปคลุก ผักสดอีกหน่อยต้องเติมอะไรอีกไหมครับพี่แขก
โปะด้วย โปะด้วยไข่เจียวฟูฟู
อ๋อ
ร้อนร้อน
อ๋อ
นุ่มนุ่ม
อ่า
เจียวน้ำมันหมูนะถ้าจะให้อร่อยอะ
โอ้โห
แค่นี้แหละฟิน
แค่นี้ล่ะฟินอ่ะบางคนบอกว่าโอ้ยคุณคำปากาแพงก็แพงสองร้อยกว่าบาททำไมไม่ใส่ให้เต็มกระปุก เนี่ยเนี่ยเนี่ยทำไมมันมีแบบ
มันถูกสุขอนามัยค่ะ
เออ
ไม่มั้ง ปกติมันเต็มกว่านี้นี่
ไม่แค่นี้แหละพี่ชูวัฒน์
เหรออันนี้ไม่ใช่คนมาไปกินเหรอ
ไม่มีใครขโมยกินซีลยังอยู่ซีลยังอยู่
อ๋อ ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรหาย
ฮะอ๋อซิลยังอยู่
ซีลยังอยู่
ไม่เป็น prop ใช่ไหมไม่ใช่เป็น prop อันนี้ของจริงเลยคือซื้อไปก็ได้แบบนี้เลยนะครับสำหรับน้ำพริกตาแดงแม่เจ้า Voice
ซีลยังอยู่ แล้วก็นี่ ไอ้น้ำพริกคางกุ้งแซมลืมเนี่ย
อ่า
มันแบบ อร่อยเสมอต้นเสมอปลายคิดอะไรไม่ออกฝนตกฟ้าร้องคลุกข้าวกินไข่เจียวหรือว่าใส่ต้มมาม่า
ครับ อืม อืม
กินกับข้าวเหนียวกินเล่นเป็น
ครับ
snack
อืม
โดยเฉพาะรสต้มยำรสต้มยำนี่มะนาวปลอมแท้ๆเลยนะคะไม่หลอกลวง
เออ ครับ อืม
อืม
รับรองไม่มีมะนาวจริง
รับรองไม่มีมะนาวจริงเป็นผงมะนาวเทียมร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่
เป็นมะนาวผง มันก็ทำมาจากของจริงนั่นแหละ
ไม่มันได้รสชาติแบบที่ต้องการไง
อ่
อืม
คือถ้าเป็นมะนาวแดงก็ไม่อร่อยมันต้องเป็นผงมะนาวรสผงมะนาวมันถึงจะแซ่บ
า อ่า ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นใครอยากซื้อน้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์แนะนำให้ซื้อเป็นเซตนะฮะคุ้มมากเซตนี้นะฮะเซต Talking Thailand หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทหมูแผ่นตาสว่างทูน่าหยองน้ำพริกตาแดงได้กระเป๋าผ้ายูแมตเตอร์ไปด้วยนะครับเซตทั้งเซตนี้เลยนะฮะก็ขึ้นให้ดูหน้าจอแบบนี้
อย่าลืมนะคะ Your Voice Matter เพราะเสียงของคุณมีความหมาย ถ้าอยากได้ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท ให้ช่วยกันส่งเสียงค่ะ Your Voice Matter
อ่าส่งเสียงมาทางฮะ
และ Money Matter รายการใหม่ของเรา
รายการใหม่ของเรา
เสียงของเราก็สำคัญ
อ่ะ
และเงินก็สำคัญยิ่งกว่า
เงินของเรา อ่ะส่งเสียงมาได้พิมพ์เป็นข้อความมาได้ใน Facebook YouTube ที่ออกอากาศสดนะตอนนี้อยู่นะ ครับ
My Voice for Sale
พร้อมมากเลยอะนะฮะแต่ตอนนี้เออ
พร้อมมาก พร้อมขาย
ต้องการอะไรต้องการเงินมากๆเพราะตอนนี้หนี้ครัวเรือนของเราเนี่ยติดอันดับเจ็ดของโลกแล้วพี่แขกคุณชูวัฒน์นะฮะเป็นผลสำรวจนะครับของเว็บไซต์ Trending Economics ของสหรัฐนะครับบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีหนี้ครัวเรือนต่อ จี ดี พี สูงเป็นอันดับที่เจ็ดของโลกอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นะครับอันดับที่หนึ่งเนี่ย หนี้ครัวเรือนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเป็นสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
นะครับออสเตรเลียรองลงมาแคนาดาเกาหลีใต้ฮ่องกงนิวซีแลนด์และอันดับเจ็ดเป็นไทยคือของเจ็ดของไทยเนี่ยก็เท่ากับ เนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์
อืมนะฮะ
<coughs> แต่ว่า
ก็ เดี๋ยวนะดูประเทศสิบประเทศเนี่ยนะ ประเทศที่เจริญแล้วหมดเลย
อืม
อืม
มีของไทยอันดับเจ็ด
อืม
เราถือว่ามันมีนัยสำคัญอะไรไหมที่ว่าเราไปโผล่อยู่ในสิบประเทศที่เจริญแล้วหมดเลยแ
อืม
อืม
ปลว่าหนี้ครัวเรือนอาจจะไม่ได้มีนัยสำคัญมาก
ครับ
ถ้าถ้าถ้าดูภาพรวมนะ
อ่า
แต่ประเด็นคือว่าหนี้ตรงนั้นคือหนี้ประเภทไหนต่างหาก
อ่
อืม
ที่จะต้องดู
า ครับ
อ่าซึ่ง
ของไทยอ่ะ คุณผู้ชมมันเป็นหนี้เพื่อการบริโภค
อืม
อืมฮึ
แต่ของประเทศอื่นนะคะ อย่างเช่น สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรเลีย แคนาดา เกาหลีใต้แขกไม่รู้ ฮ่องกงแขกไม่รู้ นิวซีแลนด์ สวีเดนเนี่ย เอ่อ เดนมาร์ก อังกฤษแขกไม่รู้ แขกพูดแต่ประเทศที่แขกรู้นะ
ครับ
เป็นหนี้เพื่อการซื้อบ้าน
อืม
เป็นหนี้เพื่อการลงทุน
ซึ่งมันจะแปลงเป็นมันมันคือ asset
อ่า
มันคือ
อืม
สินทรัพย์
สินทรัพย์อืม ไม่เหมือนกับหนี้บริโภค
ใช่
ทีนี้คือมันมีหนี้แบบเป็นสินทรัพย์ไหมหรือเป็นการบริโภคไหมอย่างหนี้รถยนต์
อืม อืม
ของไทยเนี่ยฮะเป็นประเทศที่รถถูกยึดเพราะเจ้าของผ่อนไม่ไหวสูงเป็นลำดับต้นๆของโลก
อุ้ย
จากการที่ในปีนี้จำนวนรถไทยถูกยึดสูงถึง สองหมื่นสี่พันถึง
โอ
สองหมื่นหก้พันคัน
โอ้
ฮะนี่นี่จากรถซึ่งมันสะท้อนอะไรสะท้อนโครงสร้างพื้นฐานบ้านเราไง
ครับ ครับ
อืม
อืม
สะท้อนสาไอ้รถสาธารณะ
อืม
ก็การทำรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายถึงสำคัญ
อืม
ใช่
และนั่นไม่ได้แปลว่าเราหลงลืม เอ่อ อีก เจ็ดสิบหก จังหวัดนะคะ
อืม
คือจังหวัดอื่นๆก็ควรจะมี เอ่อ ขนส่งสาธารณะด้วยเช่นกัน
ครับ
แล้วมันจะช่วยชีวิตคนไทยได้เยอะมาก
อืมใช่ใช่นะครับคือประเทศไทยนอกเหนือจากมีสัดส่วนหนี้สินครัวเรือนเนี่ยเยอะแล้วนะครับปัจจุบันไทยกำลังเผชิญความท้าทายทางเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้สูงอายุไม่มีเงินออมหรือมีก็อยู่ในสัดส่วนที่น้อยมากต่อการดำรงชีวิตหลังเกษียณนะครับประชาชนจำนวนมากยังมีพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ไม่ระมัดระวังและเป็นการก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้น่ากังวลจริงๆนะฮะ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องไม่ระมัดระวัง เอ่อ
มัน
เราเข้าใจว่าหนี้ครัวเรือนของคนไทยอ่ะ เป็นหนี้อันเกิดจากความจำเป็น เช่นการซื้อมอเตอร์ไซค์มาเพื่อการทำมาหากิน
อืม
ส่งลูกไปโรงเรียน
อืม
เอ่อ หนี้สำหรับการค้าขาย
อืม
เงินขาดมือชั่วคราว แล้วก็ต้องไปหยิบยืมหนี้นอกระบบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันวนเวียนกันไปอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
แล้ว
ชุดนักเรียน
ผมแค่สงสัยเหมือนที่อาจารย์สุภูสงสัยแหละหนี้ครัวเรือนมันเยอะอย่างนี้แล้วธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งห่วงประเทศไทยนักหนาเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยทำไม
ค่าเทอม ขึ้นดอกเบี้ยทำไม แล้วเงินเฟ้อเราไม่ได้อยู่ในภาวะที่จำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยใช่
ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีใครเข้าขึ้นเงินเฟ้อกันเนี่ยตอน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ อเมริกาเนี่ยเงินเฟ้อสูงมากก็เลยขึ้นขึ้นดอกเบี้ย
ต้อง ขอพูดแบบอาจารย์สุภวุฒิเศรษฐกิจเราก็ไม่ได้ร้อนแรงเหมือนประเทศอเมริกา ทำไมจะต้องไปคบคบคนอื่นเยอะขนาดนี้ตะกี้ก็คบคุณปลื้ม
เออ ใช่ไหมใช่ไหมนะฮะอ่ะมาอีกเรื่องนึงดีกว่าเรื่องของเชฟชื่อดังชาวเกาหลีใต้
เรามีเวลาไหมอะเพราะเรื่องนี้ยาวนะ
จริงๆได้ได้อยู่ได้อยู่อ่ะยังมีเวลาอยู่นะครับเชฟคนนี้
โอเค
<laughs> คือบอกว่าเป็นเชฟ เกาหลีใต้ชื่อดัง
ผมดูเกือบทุกคลิปอะ
แบ็กจองวอน
อืม
อืมนะฮะเขาออกโรงมาจี้นะฮะหลังมีดราม่าทำให้คนไทยไม่พอใจกรณีที่เขาเผยแพร่คลิปใน
ครับ
YouTube ตำหนิคนไทยชอบกินหมูกระทะแต่กลับไม่รู้จักการกินหมูกระทะที่ถูกต้อง
เขาตำหนิเหรอเขาไม่ได้ตำหนิ เขาไม่ได้ตำหนิ
ไม่ได้กันหนีฮะ
เขาอะอวยเขาบอกว่านี่มัน genius มากเลยไอหมูกระทะแบบไทยแม้แต่เกาหลีก็ไม่มีเขารู้สึกว่าเขาอยากมีกระทะปิ้งย่าง
อ่า อ่า เออ แบบนี้ฮะ
แบบนี้เพราะ สำหรับแขกอะแขกคิดเหมือนเชฟแบ็คเลยแล้วแขกเขียนบทความอันเนี้ยตั้งแต่เดือนธันวาคมหกห้า
อ่า ครับ โอ้ อ่า
ชื่อเซฟหมูกระทะ
อ่า
คือนี่มันเป็นนวัตกรรมที่ genius มากของคนไทยคือทั้งปิ้งแล้วก็มีน้ำซุป
ครับ น้ำ ต้มด้วยฮะ
สามารถกินเป็นสุกี้แล้วก็สามารถกินเนื้อย่างเกาหลี
อ่า อ่าครับ
ได้เป็น
ครับ
two in one ในหนึ่งกระทะนี่มัน genius นี่มันนวัตกรรมนี่มันจะต้องเป็นอาหารประจำชาติคือตอนนั้นน่ะแขกผลักดันว่าหมูกระทะต้องเป็นอาหารประจำชาติไม่ใช่ต้มยำกุ้งไม่ใช่มัสมั่นไม่ใช่ต้มข่าไก่ไม่ใช่ผัดไทย
อ่า อืม <laughs> อ่าอ่า ครับ
แล้วเชฟแบ็คเนี่ยเขาก็เหมือนแบบเขาชอบมากเลยเนาะแล้วเขาบอกว่ามันทำให้ไม่ไหม้อะเห็นป่ะแล้วพอเราย่างหมูอะ
เขาชอบมาก
คือน้ำลายเราย่างหมูสามชั้นใช่ไหมแล้วน้ำน้ำจากหมูอ่ะมันก็ไหลลงไปในน้ำซุปแล้วมันทำให้น้ำซุปอร่อยขึ้น
อืมอืม อ๋อ เข้มข้นขึ้นเนาะ
เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้วเอาผักเอาอะไรใส่ก็อร่อยขึ้นอร่อยขึ้นอย่างเงี้ย
ฮะ เออ
คือเขาเขาชอบเขาชอบฟิวชั่นมันอ่ะเขาชอบประดิษฐ์มันด้วยแล้วก็จะชอบ่เอาบางทีก็เอามาม่าลงไปในสิ่งที่ไม่ควรูลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช ถ ก ใช
อ๋อ่
คือ
เออ
อ่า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 
มันมัน
แล้วแล้ว
improvise ได้ไม่มี
อ่า
ผมผมดูบริบทแล้วมันเหมือนกับเป็นการแซวอ่ะ
ที่สิ้นสุด
ครับ
ใช่
เอาว่าเอ้ยมันกินอย่างนี้มันไม่ถูกต้องมันต้องยืนกินอะไรอย่างเงี้ยมัน
ก็
อ๋อ
มันเป็นการอืม
รายการ รายการทีวีแบบญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะคือมันจะแซวตัวเองมันจะแกล้งตัวเองแล้วมันก็จะ
ใช่
อ่า
ทำตลกแล้วก็ยืนกินแล้วก็มีความสุข
อ่า อ่าฮะ
enjoy
อ่ะ
แล้วแขกนึกว่าคนไทยอ่ะจะต้องภูมิใจมากนึกออกปะ
ใช่แล้วผมถึงขนาดคิดว่าเขาต้องจ้างคนนี้มาแน่ๆเลยเพราะยอดู
ถ
อ๋อ
ก
วิวมันเป็นหลายหลายล้าน
เพื่อมารีวิว
แล้วแขกอ่ะถ้าแขกเป็นกระทรวงวัฒนธรรมอ่ะแขกจะเชิญเชฟแบ็คแล้วมา
อ๋อ
present อาหารไทย street food แล้วไปทะเลาะอะไรกับเขาก่อนแล้วตอนนี้มาทะเลาะกันเหมือนตอนกัมพูชาเที่ยวไปทะเลาะกับคนทั้งโลกว่าอะไรของอะไรใครคิดก่อนคนเบอร์หนึ่งอันนี้ก็มานั่งเถียงกันว่าใครก๊อปใครมันไม่มีใครก๊อปใครค่ะสิ่งนี้ในประเทศญี่ปุ่นเรียกสิ่งนี้ว่าเจงกิสข่าน
อ่า อ่า
<laughs> ไอเนื้อย่างแบบเนี้ย มันมีถ้าไปฮอกไกโดแล้วไปกินอีเนื้อย่างแบบนี้จะเรียกว่าเจงกิสข่าน
อืม อืม อ
ขอื
ม
แล้วขออีกนิดนึงนะสิ่งที่มันจะสร้างพลังมากสำหรับประเทศไทยนะคือน้ำจิ้ม
อ่า อืม ครับ ครับ โอ
เชฟจองวอน้นี้แม่งกินน้ำจิ้มเก่งชิบหายบ้ามาก
ถูก บ้าน้ำจิ้มมาก
คือแบบควัก
คือ
<laughs> ควักน้ำจิ้มเลยใช่ไหมให้เต็มเต็มหมู
ไม่ของเกาหลีมันก็มีแค่น้ำจิ้มไอ้เต้าเจี้ยวสีแดงแล้วก็เป็นพริกใช่ไหมแล้วของญี่ปุ่นก็มีโชยุใช่ไหมกับกระเทียม
อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ของไทยอ่ะมีน้ำจิ้มสุกี้มี
สารพัด
อ๋อมีเยอะ
โชยุมีน้ำดำน้ำแดงมี
เยอะมาก แล้วดูคลั่งไคล้มากชอบลองน้ำจิ้ม
เอาแต่เขาบอกแบบนี้ว่าเนี่ยเขาระบุว่าคนไทยส่วนใหญ่ชอบกินหมูกระทะแต่กลับไม่รู้วิธีการกินหมูกระทะที่ถูกต้องจะต้องไม่ปล่อยให้เตาหรือว่ากระทะปิ้งย่างมันมีรอยไหม้โดยเด็ดขาด
เออ
นอกจากนี้จะต้องกินหมูกระทะโดยไม่ให้เตาหรือว่ากระทะมีรอยไหม้แล้วการปิ้งหมูกระทะที่ถูกต้องก็คือต้องยืนปิ้งเท่านั้นไม่ใช่การนั่งปิ้งแบบคนไทยที่นิยมทำกัน
เขาขำไหมเขาพูดเล่นไหม
เขาพูดเล่นผมว่าอันเนี้ย
เขาพูดเล่นไหม <coughs> เขาแซว
แต่คนไทยคิดว่าเป็น เขาไปดำหนิก็เลยไปทัวร์ลงใส่เขา
ไม่ คนคนไทยใจเย็นอย่าใจบางอย่าทำตัวเป็นคนมีปมด้อย
อย่า อย่าอย่า อย่าอย่าเดี๋ยวเขาไม่มา
โอ้เนาะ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 
ผมว่าเสียหาย
คนคนไทยคะ เราไม่ควรจะทำตัวเหมือนคนมีปมด้อย
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อยแต่นิดแซวหน่อยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมี
โห อืมอืม
self-esteem ค่ะเราต้องมีความภูมิใจในตัวเองแล้วเราต้องขำเวลาคนอื่นมาแกล้งเราอะ
โอ้ อ่า
เรียนรู้ที่จะขำเรียนรู้ที่จะตลกเรียนรู้ที่จะเป็น
อ่า
global citizen
ครับครับ
หยุดหยุดว่าเชฟแบ็คเดี๋ยวนี้
ใช่ผมเห็นด้วย
แล้วเชฟแบ็คก็ไม่ต้องถือสาคนไทยคนไทยเป็นคนขี้ใจน้อยเชฟแบ็คจง
อ่ะ
entertain ต่อ
อ๋อแต่เขาออกมาขอโทษแล้วนะบอกว่าเออจริงๆ
ไม่ต้องขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษ
เขาขอโทษแล้ววิชูวัฒน์เขาบอกแบบนี้ว่าเออก็เคารพสไตล์การกินหมูกระทะของคนไทยนะควรปล่อยให้คนไทยเนี่ยทำเตาปิ้งย่างกระทะไหม้แบบนี้ต่อไปหากคนไทยไม่สบายใจที่ถูกประจานว่าเป็นชนชาติที่ทำให้เกิดรอยไหม้บนกระทะหมูปิ้งย่างแถมยังนั่งปิ้งแทนการยืนปิ้งเขาก็พร้อมที่จะขอโทษและพร้อมที่จะลบคลิปอย่าเพิ่งลบ
ใช่ไหมครับผมว่าผมว่า
อย่าลบค่ะ
ใจเย็นอย่าลบ
ทั้งหมดเนี่ยมัน ขำๆกันมันเป็นการแซวกันไปแซวกันมา
เขาก็ขำตอบใช่ไหมพี่แขกเขา
เขาก็ขำต่อเขา
ใช่
ก็ขำตอบ
เขาก็แกงต่อไง
โอ้ย
คืออันนี้มันเป็นอารมณ์ขัน
นะ อืมอืม
อย่างหนึ่งนะคะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรนะการแกงอ่ะการย่าง
ครับ
roast ที่เขาพูดกันอะศัพท์คำ
อ่า
อืมอืม
อ่า
ศัพท์เวลาเขาเดี่ยวไมโครโฟนอะไรอย่าง
อืมอืม
อ่าฮะ
ครับ
เงี้ยมันก็ roast กันไป roast กันมาแล้วบางทีเราก็ roast ตัวเอง
อ่า ครับ
เราก็ปิ้งย่างตัวเอง
อ่าเอาเป็นว่าคนรุ่นเราอย่าไปจริงจังมากกับการแซวการแซวการแกล้งกันแบบนี้
อืม อ่า ใช่ใช่
แล้วก็อาหารนะคะมันข้ามวัฒนธรรมกันตลอดเวลานั่นแหละ
อืมจริงจริงจริงเอาล่ะพูดถึงเรื่องของอาหารก็คือการดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับการดูแลสุขภาพที่ดีต้องดูแลจากภายในมาสู่ภายนอกดูแลทั้งองค์รวมเลยนะครับมีแขกรับเชิญจะมาแนะนำการดูแลสุขภาพที่ดีให้กับเราในวันนี้ฮะไปติดตามกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะการมีสุขภาพที่ดีถือเป็นลาภอันประเสริฐนะคะแต่ว่าถ้าช่วงนี้ใครที่สุขภาพกำลังย่ำแย่งานหนักเจอมลภาวะเยอะวันนี้คุณมิ้นมีสิ่งดีๆมานำเสนอค่ะสวัสดีค่ะคุณมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมะเหมียวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงนี้ หลายๆคนโอ้โหบอกว่าอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลง
กังวลใช่ไหม ใช่ค่ะ
ไม่อยากจะออกไปไหนเจอมลภาวะอยากนอนอยู่กับบ้านไม่ค่อยมีแรงเลยทำยังไงดี
อืม ใช่ใช่หรือบางคนฉันเป็นหรือยัง
ค่ะ
เป็นไปถึงขั้นไหนแล้ว
เออ
บางคนเป็นรอบหนึ่งรอบสองเป็นรอบสามหรือยัง
อืม อืม
และต้องบอกว่าโรคภัยไข้เจ็บอยู่รอบตัวเราจริงๆนะคะคุณผู้ชมคะและไข้หวัดปัจจุบันนี้นี่ก็มีหลายสายพันธุ์ด้วย ยิ่งเป็นยิ่งอันตรายไม่เป็นก็ต้องยิ่งดูแลตัวเอง
ใช่
โดยเฉพาะตัวของมิ้นเองค่ะคุณมะเหมี่ยวค่ะคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยเป็นคนที่ทำงานหนักมากจริงๆหลายๆท่านอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่บ้างโดยกิจวัตรประจำวันของมิ้นนะคะเป็นคนที่ตื่นไปตีสี่ตีห้าเกือบทุกวันพยายามจะตื่นมาใส่บาตรให้ทัน
ค่ะ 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 โอ้ ค่ะ
นะคะแล้วนอนดึกเพราะว่าอยากจะสวดมนต์ให้ได้เป็นสิ่งที่เราชอบเนาะแต่ปรากฏว่าในระหว่างวันที่เราจะต้องแบบตื่นเช้าและนอนดึกนั้นอะงานที่ทำก็ต้อง
อืม
energy เยอะมากพลังก็ต้องเหลือก็ต้องเยอะก็ต้องล้นอะคุณผู้ชม
อื ม ค่ะ
มันทำให้เราใช้ชีวิตเปลืองมากจริงๆคุณผู้ชมค่ะแต่สิ่งที่มันเริ่มมีสัญญาณเตือนแล้วว่าร่างกายเราไม่ไหวอะคุณมะเหมี่ยว
ยังไงคะ
ก็คือเราอะทุกคนอะจะมีอาการภูมิแพ้อยู่ในตัวเราอยู่แล้วอาการภูมิแพ้ของแต่ละคนมันจะออกมาตอนที่ร่างกายเรามันเริ่มอ่อนแอ
อืม
อย่างมิ้นเองทุกเช้าคุณผู้ชมเป็นไหมคะทุกเช้าจะเริ่มมีอาการแบบจามบ้างบางวันคันลูกตาถ้าแพ้หนักๆคุณผู้ชมค่ะจะใช้นิ้วนิ้วจิกเข้าไปในลูกตาอย่างนี้เลยคือเกาเกาเกาอย่างนี้บางวันหน้าบวมแบบนี้เลย
อืม บวมแบบนี้เลย
บวมแบบนี้จนช่างแต่งหน้าบอกพี่มิ้นแต่งหน้าไม่ได้แล้วพี่เป็นภูมิแพ้หนักมาก
ค่ะ
เราก็ยังไม่หยุดทำงานนะคุณผู้ชมเพราะหยุดไม่ได้งานเราเป็นฟรีแลนซ์
อืม ค่ะ
ทนทำงานไปเรื่อยๆจนภูมิแพ้มันเป็นหนักเข้าหนักเข้าหนักเข้าอ่ะคุณผู้ชมจนเจ็บบ่อยป่วยบ่อยนอนไม่หลับทีนี้ร่างกายก็ต้องพึ่งยาเยอะมากวันๆกินยาเป็นกำๆนะแต่ก็ยังสู้ก็ยังตื่นเช้านอนดึกเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
จนมันไม่ไหวแล้วค่ะทีนี้เสียงมันก็เริ่มไปไข้มันก็เริ่มป่วยบ่อยเฮ้ยทีนี้เราจะเป็นหวัดอะไรกันแน่เข้าไปหาหมอบ่อยๆมันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยลอง search หาข้อมูลคุณผู้ชมค่ะอะไรที่จะทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขแข็งแรงแล้วก็สามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราได้จริงๆ
อืม ค่ะ
เจอตัวนี้คุณผู้ชมค่ะ เอ็น ทรี โอ มินบอกคุณผู้ชมก่อนนะตัวนี้เป็นตัวที่คุณ search เลยค่ะมันจะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
ค่ะ อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีสารสกัดที่เด่นที่สุดเลยนั่นก็คือเรื่องของโสมนะคะแล้วก็ถั่งเช่าสีทองและที่สำคัญนะคะยังมีตัวของสารสกัดจากเห็ดหลินจือสีแดง
ค่ะ
สาหร่ายสีแดงและสารสกัดที่เป็น antioxidant ที่เข้มข้นที่สุดอยู่ในนี้และเขาใช้เกรดดีเกรดพรีเมียมทุกคนขาใครที่เป็นสาย
อ๋อ
healthy สายสุขภาพเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าพูดถึงโสมถ้าพูดถึงถั่งเช่า
ใช่ ใช่
ถ้าพูดถึงแบบว่าเห็ดหลินจือหรือว่าจะเป็นแบบว่าสาหร่ายสีแดงอันนี้คือราชินีและราชาของการดูแลสุขภาพเลยและจะบอกว่า
ค่ะ ใช่ อืม
เอ็น ทรี โอ เนี่ยเขาใส่สารสกัดอื่นๆอัดแน่นไปอีกสิบเอ็ดชนิดทุกตัวเป็นระดับพรีเมียมเกรดดีเกรดแพงหมดเลยทุกตัวเนี่ยเขาจะมาผสานกันค่ะมาผนวกกันให้หนึ่งเม็ดแบบนี้ค่ะเขามีความเข้มข้นมากคือคุณกินแค่หนึ่งเม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยเรานอนหลับวึบไปเลยอ่ะบาง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เออ
เราจะแบบนอนหลับลึกวึบไปเลยบางคืนอ่ะเรานอนแค่สองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะน้องแต่เราเหมือนแบบเรานอนแปดชั่วโมงอ่ะเรานอนวึบแล้วเราไม่ตื่นเลยนะ
ค่ะ คือเป็นการหลับที่มีคุณภาพ
นอนหลับลึกหลับคุณภาพแล้วคือแบบหลับไม่ฝันนะพอตื่นเช้ามาคุณผู้ชมขาสมองเรามันได้พักร่างกายเรามันได้บูสต์อ่ะ
อืม ค่ะ
มันจะตื่นมาสดชื่นปิ๊ง และระหว่างวันอ่ะพลัง energy มันมาแต่ถ้าสมมุติช่วงนี้เราป่วยเราเป็นไข้เราเป็นหวัดเราไอเราจามเราไปเจอคนเยอะมลภาวะเราเยอะ
เออ เออ
ร่างกายเราเริ่มอ่อนแอภูมิแพ้เริ่มกลับมา
ค่ะ
เช้ามิ้นขออีกหนึ่งเม็ด
อืม
คุณผู้ชมทุกวันนี้นะมินแทบจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้ตอนไหนอะและที่สำคัญอย่างหนึ่งคุณผู้ชมไม่เคยเจ็บไม่เคยป่วยไม่เคยไข้เพราะต้องบอกว่าขอบคุณ
อ๋อ
เอ็น ทรี โอ จริงๆที่เขาให้เราได้แบบนี้เรียนบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าใครที่ไม่อยากเจ็บไม่อยากป่วยหรือกำลังป่วยอยู่ฉันไม่อยากกินยาแบบที่มิ้นพูดเลย
ค่ะ ค่ะ
ลองโทรศัพท์เข้ามารับโปรโมชั่นนี้ก่อนเดี๋ยวมิ้นบอกโปรรอบแรกให้ก่อน
อยากรู้แล้ว โพรโมชันเป็นยังไง
นะคะวันนี้ให้คุณผู้ชมไปเลยนะคะปกติแล้วเนี่ยหนึ่งกล่องเนี่ยก็กินกันไปได้เลยนะคะสิบวันไปแล้ววันนี้มินให้ไปเลยสี่กล่องจากราคาเต็ม
ค่ะ ค่ะ
สองพันสามร้อยหกสิบ บาทวันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
โอ้
ยังไม่พอค่ะห้าสิบสายแรกวันนี้นะคะใครที่กดทันมาที่
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม หรือ add ไลน์มาที่ แอท เอ็น ทรี โอ underscore official มิ้นขอแถมเพิ่มค่ะมะเหมี่ยวค่ะอันนี้อยากให้มากเป็นกระเป๋าของ
ได้อะไรคะ อ๋อค่ะ
เอ็น ทรี โอเองอันนี้เป็นพรีเมียมนะคะใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทให้ฟรีห้าสิบสายแรกที่โทรเข้ามาวันนี้เท่ากับว่าคุณจะได้กระเป๋าพรีเมียมของเราใส่โน้ตบุ๊กได้
ค่ะ ได้
ใส่หนังสือได้ไป้ตลาดได้นะคะใส่ของได้ทนด้วยอันนี้ให้ไปเลยทั้งหมดห้าชิ้นนะคะจ่ายเพียง
ได อืม ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทกดให้ทันห้าสิบสายแรกก่อนนะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม หรือว่าแอดไลน์มาที่
ค่ะ
แอท เอ็น ทรี โอ underscore official ค่ะคุณผู้ชมขาถ่ายรูปหน้าจอไว้หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้เพื่อรับโปรโมชั่นนี้เรียนบอกคุณผู้ชมนะคะใครอยากสุขภาพดีใครอยากแข็งแรงลองฟังเคสของหลายๆท่านผู้ใช้จริงที่เขากินแล้วเห็นผลกัน
อืม ค่ะ
คนแรกที่มิ้นกินตามคือใครรู้ไหมคะ
ใคร
อาก้อยกับอาเปียกคู่รักดาราที่เขาอยู่ในวงการมากว่าสามสิบปี
อ๋อนี่เหรอคะ ค่ะ
อาเปียกอาก้อยเนี่ยมีโรคประจำตัวทั้งคู่นอนไม่หลับนะคะและตอนกลางวันเนี่ยก็คือแบบไปเปรี้ยไปเพลียไปนอนกลางวันทำให้ทำงานไม่ได้กันหลายปีเขากินเอ็นทรีโอทั้งคู่เลยทุกวันนี้กลับมาทำงานได้ดีขึ้นนอนหลับสบายและที่สำคัญ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
รักกันมากขึ้นด้วย
ค่ะ
รักกันยังไงต้องถามคุณผู้ชายว่าคุณผู้ชายกินแล้ว happy นี่
กระปรี้กระเปร่า อย่างเงี้ยเหรอ? อ๋อค่ะ
happy มินบอกเลยนะคะและที่สำคัญนะคะคุณพ่อมินอายุเจ็ดสิบเจ็ดคุณพ่อเป็นมัคทายกวัดค่ะคุณพ่อจะต้องนำสวดที่วัดทุกวันทุกวันนี้คุณพ่อแข็งแรงมากเมื่อก่อนคุณพ่อแทบตื่นไปวัดไม่ไหวเลยทุกวันนี้คุณพ่อมินนะปั่นจักรยานวันละเจ็ดกิโล
อืม ค่ะ โอ้โฮ
อายุเจ็ดสิบเจ็ดนะ
แข็งแรง
ส่วนคุณแม่มิ้นอายุเจ็ดสิบค่ะเป็นเบาหวานเป็นความดันไขมันอุดตันฉีดอินซูลินที่พุงทุกวันคุณแม่รับยาหมอเป็นกำกำเป็นเวลาสี่ปีติดต่อกันมิ้นส่ง
อา
เอ็น ทรี โอ ไปให้คุณแม่รับประทานประมาณหกเดือนเชื่อไม่เชื่อคุณผู้ชมคุณแม่เมื่อก่อนไปหาหมอทุกเดือนเดี๋ยวนี้หกเดือนไปหาหมอทีหนึ่งแล้วยาจ่ายน้อยลงด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่สำคัญวันนี้ใครที่ยังไม่ได้รับโปรโมชั่นนี้รีบก่อนนะคะเพราะยังมีหลายเคสที่มิ้นยังพูดถึงแบบเป็นเคสแบบเด็ดๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
รับโปรโมชั่นก่อนห้าสิบสายไม่ได้เพิ่มสายใช่ไหมหนูตอนนี้สาย run ไปเยอะมากเลยนะไม่เพิ่มสายใครเร็วใครได้วันนี้
อ้าว
เอ็น ทรี โอ มินให้ไปเลยเซ็ตเห็นผลทานไปเลยหนึ่งเดือนเต็มๆคุณผู้ชมนะคะวันนี้เอาไปเลยสี่กล่องจากราคาปกติ
ค่ะ
สองพันสามร้อยหกสิบ บาทไม่ขายนะคะกดให้ทันห้าสิบสายแรกค่ะ รับไปเลย สี่ กล่องนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และแถมกระเป๋านะคะ ให้ไปอีกหนึ่งใบทั้งหมด
ค่ะ
ห้า ชิ้นนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทกดได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม หรือ แอท เอ็น ทรี โอ underscore official นะคะ อีกหนึ่งเคสที่ขอเล่านิดนึง
ค่ะ
บางลีน บางลีนเป็นคนที่มีโรคประจำตัวเยอะมากประมาณ ห้า โรค เบาหวานความดันไขมันอุดตันและมีความเสี่ยงต่อมะเร็ง
ค่ะ
คือบางบางลีนท่านนี้นะ จะบอกเลยนะคุณผู้ชมเขาเสียสมดุลแล้วเส้นประสาทที่มือไม่มีแล้ว
อืม
น้องเชื่อไหมเขาเอาเอาเอ่อกับข้าวเข้าไปเวฟในเตาอบไมโครเวฟ
ค่ะ เออ
คือถ้วยอ่ะร้อนมาก แต่เขาสามารถจับถ้วยออกมาได้โดยที่มือเขาไม่ร้อนคือเส้นประสาทที่มือไม่มีแล้ว
ค่ะ ฮะ อ๋ อ
หลังจากที่เขาทานนะคะ เอ็น ทรี โอ ไปประมาณสัก หก ชุด คุณผู้ชมขาหกชุดหรือ หก กล่องเท่านั้น เชื่อไหมบางลีนเพิ่งรู้ว่าถ้วยที่เอาเข้าไปเวฟนั้น มันร้อนมาก
อ้าว
ระบบประสาทต่างๆในร่างกายเขากลับมา ระบบประสาทนิ้วเนื้อต่างๆเขากลับมา
ค่ะ
เขาบอกเลยว่าเขาได้ชีวิตใหม่กลับมา โรคประจำตัวของเขารับยาน้อยลง
อืม
และที่สำคัญภรรยาสะกิดเขาบอกคุณพี่ คุณพี่กลับมาแล้ว
ค่ะ อ๋
คุณพี่บังลีนกลับมาแล้ว
อ
คุณพี่บังลีนกลับมากระปี้กระเป๋ากับน้องแล้ว
เออค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่คุณผู้ชายหลายๆคนการันตีนะคะว่า เอ็น ทรี โอ ดูแลสุขภาพแบบองค์รวมทานได้ทั้งคุณผู้ชาย
อืม
คุณผู้หญิง วัยทำงาน ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เพราะฉะนั้นวันนี้วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหรือเช้าหนึ่งเม็ดเย็นหนึ่งเม็ดก็ได้โปรรอบสุดท้ายคุณผู้ชมคะสุขภาพดีแบบนี้
ค่ะ อืม
เอ็น ทรี โอ ไม่ได้มาบ่อยนะคะ หาซื้อที่ไหนไม่ได้โปรนี้นะคะ วันนี้วันเดียวที่นี่ที่เดียว ห้าสิบ สายเท่านั้น
ค่ะ
รับไปเลยค่ะ เอ็น ทรี โอ วันนี้ สี่ กล่องปกติ สองพันสามร้อยหกสิบ บาท กดตอนนี้ด่วนๆคุณผู้ชม ขายเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นได้กระเป๋าไปอีกหนึ่ง
ค่ะ
ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ ย้ำเลยค่ะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สามศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง เก้า สาม สาม หรือ add ไลน์ได้เลยค่ะ แอท เอ็น ทรี โอ underscore official ส่งฟรีด้วยนะคะ น้องลืมบอกเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ
เออส่งฟรีด้วย ค่ะ
สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ขอให้ทานขอให้สุขภาพดีไปด้วยกันห่างไกลโรคดีที่สุดค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าทานง่ายสุขภาพดีจากภายในและภายนอกเลย ขอบคุณคุณมิ้นที่มานำเสนอสิ่งดีๆวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมแข็งแรงกระปรี้กระเป๋าแล้วไปผับต่อเพราะเดี๋ยวจะเปิดถึงตีสี่แล้ว
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ไม่สิเดี๋ยวเขาจะกำหนดเป็นโซน
ไม่ โซน
อืม
โซน
โซน
ค่ะ
ใช่ไหมคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยนะบอกแบบนี้ว่าคือบอกภายหลังจากการประชุมครม.ว่าข้อเสนอเรื่องจะให้เปิดผับสถานบันเทิงถึงตีสี่เนี่ยกรมการปกครองกระทรวงการคลังจังหวัดต่างๆกำลังไปศึกษาอยู่นะครับ กระทรวงมหาดไทยจะเป็นผู้ที่เตรียมข้อมูลให้นายกพิจารณายังบอกไม่ได้เลยว่าจะขยายเวลาถึงกี่โมงจะต้องพิจารณาเป็นรายโซนและพิจารณาว่าโซนใดทำแล้วไม่ส่งผลกระทบกับประชาชนแต่ไปเน้นเรื่องของประโยชน์ทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจย้ำแบบนี้ว่าพื้นที่นำร่องเนี่ยจะต้องเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวไม่ใช่นักเที่ยวนะ
ค่ะ อืม
สองคำนี้มันต่างกันยังไงอะ นักท่องเที่ยวคือแบบต่างชาติเข้ามาไทยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือใช้ตัวตั้งจากนักท่องเที่ยว
อ่า
แต่ว่านักเที่ยวก็ไปเที่ยวตรงนั้นนั่นแหละ
อ่า
อย่างแขกไปภูเก็ตอะ
หลักๆคือโซนนิ่ง
อย่างแขกไปไปภูเก็ตแขกเป็นนักท่องเที่ยวหรือแขกเป็นนักเที่ยว
ไปภูอ่า นักท่องเที่ยวสิ
นักท่องนักท่องเที่ยว
อ่ะแล้วจะ
เออต่างถิ่นไป
นักท่องเที่ยว
อ่ะแล้ววัดกันตรงไหนในเพราะว่าถ้าเรามองว่านักท่องเที่ยวต้องเป็นฝรั่งต้องเป็นคนต่างชาติอะ
อย่างเงี้ยหรอ อ่าต่างถิ่นต่างจังหวัดไปอีกที่จังหวัดหนึ่ง
เออ จะแยก
โอ้
จะแยกยังไง
อันนี้ไม่รู้จริงๆเลยถาม <laughs> นะ
นักเที่ยวมันมีความหมายว่าแบบดึกๆฉันออกแล้วดึกๆฉันออกแล้วไปเที่ยวทุ่
อา
ก็ก็น่าน่าจะเป็นโซนหมายความว่าโซนที่นักท่องเที่ยวเยอะเข้า
กวันทุกวัน
ครับ
สาร
ครับ
ฮะ
ถ้าเราเป็นนักเที่ยวแล้วเราอยากอยากเที่ยวเอ่อเกินเวลาเราก็ต้องไปย่านนักท่องเที่ยว
อืม
ใช่
อ่า
เราไม่สามารถไปข้างบ้านได้
ใช่ ก็ทั้งหมดนี้จะพยายามทำให้เสร็จ
ก็คือเรื่องโซนนิ่งนั่นแหละฮะ
ใช่ครับทำให้เสร็จก่อนธันวาคมนะฮะซึ่งเป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวก็คือว่าครม.อนุมัติให้ยกเว้น ก็คือเป็นวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวสัญชาติรัสเซียเป็นกรณีพิเศษจาก สามสิบ วันเป็น เก้าสิบ วันนะครับคุณอนุทินบอกว่าก็เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยนะครับก็จะไปดูแลเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียที่สำคัญก็คือต้องมีการตรวจตรากันด้วยนะครับว่าชาวรัสเซียที่เข้ามาในไทยนั้นเป็นนักท่องเที่ยวจริงๆไม่ใช่พวกอาชญากรที่เข้ามาลักลอบอยู่ในไทยแล้วก็อยู่เกินวีซ่า
อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามันก็มีคนไปทำสารคดีใช่ไหมเรื่อง
ครับ
เอ่ออิทธิพลของชาวรัสเซียในในพัทยา
อืมใช่ใช่ครับส่วนผู้ว่ากทมก็พูดถึงถึงเรื่องของเปิดสถานบันเทิงปิดตีสี่เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าไม่ขัดข้องนะส่วนตัวเนี่ยบอกว่าถ้ามีมาตรการป้องกันรองรับเรื่องเยาวชนด้วยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีปัจจุบันเห็นสถานบันเทิง
ค่ะ
ปิดเกินเวลาบ้างก็ปิดตอนเช้าหากทำให้มันถูกกฎหมายเป็นระเบียบที่ชัดเจนปิดเปิดให้ตรงเวลาอันนี้กทมก็ไม่ขัดข้อง
เพราะว่ามันมีคนเกี่ยวข้องเยอะในเขาเรียกว่า
ใช่ฮะ อืม
ในห่วงโซ่
ครับ
ธุรกิจนี้นะคะผู้ประกอบการเอ่อผู้ประกอบการแม่ค้าพ่อค้าในตลาด
อืม อืม
คนขับรถบริการสาธารณะ
ครับ อืม
ซึ่งมันจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
เยอะ
ใช่
ในในห่วงโซ่การบริโภคนี้ทั้งหมดไงมันไม่ใช่แค่ไป
อืม อืม
คือ
เที่ยวผับอ่ะ
เศรษฐกิจภาคกลางคืนน่ะทำอะไรได้อีกเยอะแต่ความมืดมันกลัวไงคนมันกลัวแต่ไม่ทุนเดี๋ยวมีความปลอดภัยก็เลยก็ทำให้เสียดายโอกาสทางไอ้เศรษฐกิจภาคกลางคืน
ครับ อืม เรื่องความปลอดภัยนะฮะ อืม
คุยกับคุณเดียวันก่อนที่เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญเรื่องสถานบันเทิงเนี่ยนะคุณเดียมาขัตติยาเนี่ยก็พูดนี้เหมือนกันว่ามันมีกฎหมายลักลั่นเช่นคุณห้ามคนอายุต่ำกว่ายี่สิบเข้า
ครับ ครับ อืม
สถานบันเทิงแต่ว่าคนคัด
ครับ
พนักงานที่นู่นอ่ะอายุต่ำกว่าสิบอายุสิบแปดขึ้น
เอ้า
แล้วมันจะมันลักลั่นไหมล่ะ
ใช่
มันกฎหมายมันมีหลายเรื่องต้องทำอืม
มาก ใช่ใช่ปิดท้ายเรื่องนี้ด้วยกันที่เชียงใหม่ครับพี่แขกครับเออมีการรับฟังความเห็นของประชาชนในพื้นที่นะครับถ้าเปิดสนามบินเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยประชาชนเห็นด้วยหรือเปล่าจากปกติเนี่ยเปิด สิบแปด ชั่วโมงนะครับเอ่อมีประชาชนแสดงความกังวลค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องของเสียงแล้วก็ปัญหาสุขภาพกลัวว่านอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืมเสียง อืม
ปล่อยน้ำมันเครื่องบินทิ้ง
อืม
มลภาวะทางเสียงบ้านเรือนได้รับความเสียหายหากเปิดยี่สิบสี่
อืม
ชั่วโมงชาวบ้านบางส่วนบอกว่าต้องการเรียกร้องให้รัฐเนี่ยกำหนดวงเงินเยียวยาให้กับผู้ได้รับผลกระทบแล้วก็ทวงถามเรื่องการทำประชามติด้วยกับการเปิดสนามบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับตามกันต่อไป
ก็แต่ว่าเขามีตัวเลขอยู่นะฮะว่าไอ้ถ้าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะสี่ทุ่มถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ย เที่ยวบินจะต้องไม่เพิ่มขึ้นคือไม่เกินร้อยละ หกจุดหก ของเที่ยวบินในแต่ละวันเท่านั้นเอง
อืม อ่าใช่
อืมอืม
นะครับก็เป็นการเพิ่มนักท่องเที่ยวเข้ามาในประเทศไทย
ก็ต้องรับฟังทุกภาคส่วน
ครับ
ใช่
เพราะว่าทางฝั่งผู้ประกอบการ
มันดังจริง
ใช่
ไงใช่ปะ
ครับผมอ่ะวันนี้ขอบคุณมากเลย
โอ้ไปไปอยู่คันคลองนี่ดังมาก
<laughs> ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม Talking Thailand เวลาใหม่นะครับอย่าลืมนะครับหกโมงเย็น Talking Thailand ต่อด้วย The Daily Dose โลกการเมืองทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะครับนี่คือเวลาใหม่พังใหม่ของ Voice ที วี ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ